บรรปลายสุดท้ายก็วางหมดนะจะเป็นกรรมฐานห้องใดก็ตาม ผลสุดท้ายก็ต้องวาง มันก็พุทโธพุทโธพุทโธไปผลสุดท้ายก็วางพุทโธ กำหนดลมหายใจเข้าออกผลสุดท้ายก็วางลมหายใจเข้าออก ผู้ที่มี บารมีทางด้านเข้าฌานเข้าญาณได้ผลสุดท้ายก็วางฌานวางญาณ จะพิจารณาอะไรก็ตามผลสุดท้ายก็ลงที่จุดเดียวกันก็คือวางก็คือจิตอรหันต์เช่นเดียวกัน ถึงจะถกเถียงกัน ว่าของผมถูกของท่านผิด ต่างฝ่ายก็ต่างเดินทางเข้าสู่จุดเดียวกันก็คือมรรคก็คือผลบั้นปลายสุดท้ายก็คือรวมกันที่จิตอรหันต์ การเดินทางบางรูป ก็เดินอย่างนี้บางคนก็ไปอย่างนั้น ถ้าพูดถึงเปรียบลักษณะเปรียบเปรยก็บางคนก็มีรถยนต์ก็ไปรถยนต์ บางคนไม่มีรถก็เดิน บางคนกำลังมากหน่อยก็เดินไป กำลังมากหน่อยก็วิ่ง ก็แล้วแต่นี่ทั้งโลกบางคนก็มีจักรยานบางคนก็มีมอเตอร์ไซค์ ก็แล้วแต่บางคนก็ไปเครื่องบิน นี่ก็แล้วแต่ลูกนี่คืออุปนิสัย ที่ได้สร้างมาคนละแบบจิตมันคนละแบบผาดโผน ใครจะสามารถที่จะ อะไรล่ะเดินทางไปทางด้านไหนรู้แก่ใจของตัวเองที่ชอบ บางคนก็ชอบวิ่งก็วิ่งบางคนก็ชอบเดินก็เดินเดินช้าเดินเร็วแล้วแต่ นี่ก็ไปสู่จุดเดียวกันก็คือประเทศนั้นๆเมืองนั้นๆนี่ก็คือความรู้สึกนึกคิดของคน ก็เหมือนที่เราไปกรุงเทพเนี่ยบางคนก็ไปเครื่องบินชอบนั่งเครื่อง บางคนไม่ชอบนั่งเครื่องก็นั่งรถทัวร์บางคนไม่ชอบนั่งรถทัวร์ก็นั่งรถตู้ บางคนไม่ชอบนั่งรถตู้ก็ไปปิกอัพบางคนไม่ชอบปิกอัพก็ไป นั่นแหละก็ไปรถมอเตอร์ไซค์ บางคนไม่ชอบรถเครื่องมอเตอร์ไซค์ก็โอ้ชอบจักรยาน บางคนก็เดินชอบเดินเดินจนถึงกรุงเทพก็มี ก็ดังที่เรารู้เราเห็นกันนะแล้วแต่ งั้นจะบอกว่าคนนี้ถูกนะ ท่านเดินตลอดตลอดตลอดก็เหมือนพ่อแม่ครูอาจารย์นี่เดินไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ถูกต้องแล้วตัวอุปนิสัย เพราะมรรคผลปณิพานไม่ได้อยู่ที่เดิน ไม่ได้อยู่ที่นั่ง ไม่ได้อยู่ที่นอนไม่ได้อยู่ที่ยืนมรรคผลปณิพานเกิดขึ้นที่การละการวางบั้นปลายสุดท้ายที่หัวใจดวงนี้มันอยู่ที่จุดนั้นนะ แต่กับกิริยาที่การยืนเดินนั่งนอนตัวนั้นก็คือกับกิริยาแห่งการพัก คือพระเจ้าเนี่ยบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามตัวเนี้ย ก็จะนั่งอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ อันตัวนี้สมบูรณ์แล้วจะนั่งอย่างเดียวตลอดตลอดไปเธอไม่ยืนเลยไม่เดินเลยเป็นไปไม่ได้ แต่จะนั่ง มากน้อยนาน หรือไม่นานแตกต่างกัน เดินเหมือนกันเธอจะเดินอยู่อย่างนั้นตลอดตลอดไปโดยไม่นั่งเลยเป็นไปไม่ได้ เธอจะเดินอยู่อย่างนั้นไม่ยืนเลยเป็นไปไม่ได้ เธอจะไม่นอนเลยเป็นไปไม่ได้ เพราะสัตว์โลกยืนเดินนั่งนอน พูดคิดเดินทำก็เป็นอากัปกิริยาของสัตว์โลก ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือว่าสัตว์เดรัจฉาน ที่จะบอกว่าจะนอนอย่างเดียวเป็นไปไม่ได้ ยืนอย่างเดียวก็เป็นไปไม่ได้อีกลูกมันก็ต้องพร้อมหมดทั้งยืนเดินนั่งนอนพูดคิดดื่มทำ แม้แต่เป็นเทวดาก็ต้องอยู่ลักษณะปกติ เขาจะอยู่อย่างเดียวไม่ได้ท่าเดียวไม่ได้ ยกเว้น ที่เรียกว่า